เป็นองค์พระประมุข แล้วท่านก็เป็น แบบอย่างที่ดีนะครับ ของปวงชนชาวไทย เราในฐานะที่เป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านนะครับ ก็คิดว่าเราจะทำอย่างไร ที่จะน้อมนำพระราชดำรัส รวมทั้งพระราชจริยวัตรที่ดีงามของพระองค์ท่านนะครับ นำมา ยึดถือแล้วก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเรา ที่อยู่ในโรงพยาบาล อยู่ใน พื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับสถานีอนามัย ซึ่งในขณะนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปทั้งหมดแล้วนะครับ วันนี้ที่โรงพยาบาลตราดก็ได้มี การบรรยายให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านซึ่งทางชมรมจริยธรรม ของโรงพยาบาลตราดนะครับก็ได้มีการจัดการประชุมในวันนี้ขึ้นมา ซึ่งวัตถุประสงค์นะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของการปลุกสร้าง จิตสำนึกนะครับให้กับข้าราชการ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกคนนะครับ ให้ได้มีจิตสำนึก ในการที่จะสร้างคุณงามความดี เดินตามรอยเท้าพ่อนะฮะ แล้วก็เรื่องของวิถีชีวิตที่มีความพอดีความพอเพียงมีคุณธรรม มีจริยธรรม ครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับใน ในการทำงาน ที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเรา ได้นำแนวทางเหล่านี้เนี่ยมาปฏิบัติ ก็จะทำให้การบริการพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะครับก็จะทำให้ เกิดความรู้สึกว่า เราอยากจะบริการ พี่น้องประชาชนเหล่านั้นเนี่ยให้มีคุณภาพที่ดี ให้มีความพึงพอใจให้มีน้ำใจไมตรี รวมทั้งในจิตใจของเราระหว่างที่เราดูแล ไม่ว่าจะดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลสังคมดูแลชาวบ้าน ก็ดูแลด้วยหัวใจของการบริการ แล้วก็ โดยเฉพาะยิ่งที่โรงพยาบาลตราดเนี่ยตอนนี้เรากำหนดค่านิยมนะครับว่า งานบริการก็คืองานบุญ เพราะนั้นเวลาเราทำงานไปเนี่ยก็ควรจะต้อง ได้บุญด้วย เพราะนั้นก็ในวันนี้พวกเราก็มารวมตัวกัน แล้วก็มาช่วยกันนะครับพัฒนา ว่าเราจะทำยังไงที่จะทำให้เกิดคุณงามความดี ในตัวเรา ในองค์กรของเรา แล้วก็จะทำให้ เกิดเป็นสังคมที่อยู่เย็นแล้วก็เป็นสุขตลอดไปครับ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่า ลมฝนพ่อทนสู้ทำ ต่างเหงื่อต่างน้ำ นำทางเพื่อลูกเรื่อยมา พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ทำไมจะรีบลาวอร์ดเร็วแท้ มาถึงก็สั่งวิถีวิ่งรีบมา เปลี่ยน ไอ ยู ทันที เขาบอกว่าเวรดึกลำบาก ขอร้องให้ไปลาวอร์ดตอนสักแปดเก้าโมง ก็จะแตกต่างจากหมอโดยทั่วๆไป
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน
หมอโดยทั่วๆไปคือไม่ลาวอร์ด ไม่ลาวสามวันเนี่ยทีเดียว
พ่อเป็นหนึ่ง ในใจ
แจ้งความจับอยู่เนี่ย
ตลอดเวลา
กำลังมีเรื่องอยู่
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา
นั้นวิถีมันจะเปลี่ยน ตามไปเจอหนูอื่นคนนั้นลงได้
เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
มันจะมีวิถี ธรรมะไปมีปัญหา
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน
ละเลยก็เนี่ยน่าส่งผล
ลูกขอตั้งปณิธา
ผมปลูกต้นไม้ไม่หวาน
น สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
มันมีของสิ่ง
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน
อาจารย์ลูกน้องลูกน้องงานแรง
ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
มองไม่เห็นตัวต้องใช้โทรศัพท์
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิานสารสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
จนลงเพียบเลยไม่ลง
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป
บ้านใคร มีรถยนต์ยกมือขึ้น
เหนื่อยยากเพียงไหน
จนหนักเข้าไปอีก เอาไปลงนะ
ไม่ทำให้พ่อ
อีกทีหนึ่งสติมาปัญญา
ผิดหวัง
ผมคิดว่า คนเมืองตราดเนี่ย จริงๆแล้วไม่ต้องฟังบรรยายอะไรเยอะมากหรอก เพราะว่าคนเมืองตราดเท่าที่ผมสังเกตดูนะ จะเป็นคนที่มีวินัยใน
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่หยุดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป อยากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจ พ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
รองเท้าไม่จมแต่อาจารย์จะจม